พบกับสิบอันดับบ้านผีสิงที่มีชื่อเสียงและน่ากลัวมากที่สุดในประเทศไทย อันดับที่หนึ่ง บ้านร้างผีสิงไฟไหม้คลองสิบสาม บ้านหลังนี้ห่างออกมาจากถนนเข้าไปถึงเกือบสองกิโลเมตร ซึ่งถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหลัง แต่ยังคงเหลือของใช้ส่วนตัวในบ้านให้เห็นอยู่ ชาวบ้านแถวนั้นเล่าว่า เจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงถูกไฟคลอกตายในบ้าน จนไม่เหลือแม้แต่กระดูก และมีคนเคยได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนทรมานเหมือนถูกไฟไหม้ของหญิงสาว ดังออกมาจากบริเวณบ้าน แถมบางรายยังเห็นหญิงสาวหัวโล้นตัวดำไม่เกรียมยืนอยู่แถวบริเวณบ้านด้วย อันดับที่สอง วัดราษาจังหวัดนนทบุรี เป็นวัดเก่าแก่โบราณ ซึ่งสร้างในสมัยอยุธยาตอนกลาง เคยขุดพบกำแพงเมืองรอบอุโบสถอายุสามร้อยปี ด้านหลังอุโบสถมีคุ้มเก่าแก่ชำรุดทรุดโทรม ว่ากันว่าเจ้าของสถานที่คือพระนางอุสาวดีเทวี ชาวบ้านแถวละแวกนั้นเรียกว่าแม่ และเจ้าแม่ เวลากลางคืนหากไปที่บริเวณคุ้ม จะมีบรรยากาศวังเวงน่ากลัวมาก ผู้ใดไปแสดงกิริยาวาจาจ้วงจาบหยาบคาย ไม่เคารพผู้เป็นเจ้าของสถานที่ มักจะพบกับเหตุการณ์ประหลาดๆน่าขนหัวลุก อันดับที่สาม หมู่บ้านผีสิงซอยวัชรพล หมู่บ้านร้างที่มีพื้นที่กินบริเวณกว้างกว่าหนึ่งร้อยไร่ มีชื่อว่าหมู่บ้านปิยพร ซึ่งผู้คนแถวนั้นกล่าวว่า พื้นที่ตรงนี้เคยเป็นป่าช้ามาก่อน และเจ้าของโครงการไม่ทำพิธีขอขมาเจ้าที่เจ้าทางก่อนเริ่มโครงการ จึงต้องพบกับอุปสรรคต่างๆในการก่อสร้างหมู่บ้านหลังนี้ และคนงานก่อสร้างประสบอุบัติเหตุประหลาดต้องเสียชีวิตไปหลายคน และในเขตหมู่บ้านนี้ มีบึงใหญ่อยู่หนึ่งแห่งก็มีเด็กตกไปตาย สองถึงสาม คน ประกอบกับบ้านในโครงการไม่มีผู้สนใจอย่างที่ประเมินเอาไว้ จึงต้องยุติโครงการ กลายเป็นหมู่บ้านร้างกลางกรุง พร้อมกันนั้นก็มีเสียงเล่าลือกันว่า ผู้ที่เข้าไปในเขตบ้านยามวิกาล มักพบกับวิญญาณแสดงตัวหลอกหลอนเล่นเอาขวัญหนีดีฝ่อ ไม่บังอาจกล้ำกลายเข้าไปอีก อันดับที่สี่ บ้านเสาตกน้ำมัน จังหวัดราชบุรี บ้านทรงไทยที่มีเสาตกน้ำมันไหลจากข้างบนลงมาข้างล่าง ด้วยความที่เป็นบ้านร้าง ก็มีเถ้าตำลึงขึ้นเต็มไปหมด ชาวบ้านก็ไปเก็บ ปรากฏว่ามีผู้หญิงใส่ชุดไทยยืนชี้หน้าอยู่ อันดับที่ห้า บ้านตรอมใจหนองจอก หญิงสาวเจ้าของบ้านนับถือศาสนาคนละศาสนากับสามี และมักมีเรื่องผู้หญิงตลอด ทั้งสองจึงทะเลาะวิวาทกันบ่อย จนฝ่ายสามีหนีออกจากบ้าน ฝ่ายหญิงก็เฝ้ารอที่บ้าน จนกระทั่งล้มป่วยและเสียชีวิตลงในที่สุด ชาวบ้านแถวนั้นมักได้ยินผู้หญิง คร่ำครวญอยู่ตลอดสม่ำเสมอ อันดับที่หก บ้านผีตายโหงหนองจอก เป็นบ้านร้างมาเกือบสิบปี มีการเล่ากันว่า นอกจากมีการฆ่ากันตายในบ้านแล้ว ยังมีผู้หญิงเข้ามาผูกคอตายในบ้านหลังนี้อีก และยังมีการนำเอาศพมาทิ้งไว้ใต้บันได เพื่ออำพรางคดีอีกด้วย อันดับที่เจ็ด บ้านผีท่านขุน จังหวัดอยุธยา เป็นบ้านไม้สักสมัยรัชกาลที่ห้า หลังจากที่เจ้าของบ้านเสียชีวิต บ้านหลังนี้ก็กลายเป็นบ้านร้าง วันหนึ่งมีชาวบ้านพายเรือผ่านมา เห็นผู้หญิงอยู่บนเรือน แต่งตัวชุดโบราณสมัยรัชกาลที่ห้า เคยมีคนมาลองของที่บ้านหลังนี้ ก็เจอดีกันทุกคน จนต้องมาขอขมากราบไหว้กัน อันดับที่แปด บ้านผียายสวง จังหวัดอยุธยา หญิงชราเจ้าของบ้าน ผู้ชอบกินหมาก ได้เสียชีวิตลงภายในบ้าน พร้อมกับโลงศพที่พบภายในบ้านจนถึงทุกวันนี้ ผู้คนแถวนั้นยังคงได้ยินเสียงคนแก่พูดคุยกัน และเสียงตำหมากอยู่ทุกค่ำคืน อันดับที่เก้า บ้านสี่ศพจังหวัดราชบุรี ครอบครัวหนึ่งประกอบด้วยพ่อ แม่ และลูกอีกสองคน ไปท่องเที่ยว แต่ระหว่างทางประสบอุบัติเหตุรถคว่ำ เสียชีวิตทั้งหมด บ้านนั้นจึงกลายเป็นบ้านร้าง มีคนเห็นเงาคล้ายๆเหมือนคน อยู่ในบ้านเสมอ และยังเป็นที่พบศพถูกฆาตกรรมอย่างปริศนา และมีห่วงเชือกผูกเป็นปมมัดอยู่ภายในบ้านหลังนั้น อันดับที่สิบ โรงพยาบาลสยอง จังหวัดระยอง ด้วยพิษเศรษฐกิจหลายปีก่อน ทำให้โรงพยาบาลแห่งนี้ปิดกิจการลง เป็นโรงพยาบาลร้างที่สุดในเวลากลางคืน ชาวบ้านมักจะเห็นไฟเปิดสว่าง บางคนเห็นเตียงนอนของคนไข้เข็นเองได้ กลายเป็นเรื่องราวชวนสยอง เลื่องลือน่ากลัวจนถึงปัจจุบัน
ถ้าชอบเรื่องราวที่ดิฉันนำมาเสนอ โปรดกดติดตามหรือกด ซับสไครบ์ ด้านล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ